ถ้ามีคนถามว่าพุทธธรรมคืออะไรกันแน่คำตอบที่ดีที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ในคำจำกัดความนะครับ แต่เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมดเลย
หลายคนคงเคยสงสัยกันใช่ไหมครับว่า เอะจริง ๆ แล้วพุทธธรรมเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เป็นปรัชญาลึกซึ้งหรอ หรือว่าเป็นศาสนาที่ต้องอาศัยความเชื่อ หรือว่ามันเป็นแค่แนวทางการใช้ชีวิตแบบหนึ่ง คำถามนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
บางทีคำตอบที่ดีที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ในคำนิยามเป๊ะๆนะครับ แต่อยู่ในเรื่องราวการเดินทาง และบริบททางประวัติศาสตร์ที่หล่อหลอมแนวคิดนี้ขึ้นมา งั้นเรามาลองย้อนรอยการเดินทางนั้นไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ
เอาล่ะครับ เราจะย้อนเวลากลับไปไกลหน่อยนะคะประมาณ สองพันหกร้อย ปีก่อน สู่สังคมอินเดียโบราณในยุคที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติ คือต้องบอกว่าที่นั่นน่ะไม่ใช่ดินแดนที่สงบสุขเลยนะคะ แต่เป็นสังคมที่เรียกว่าเต็มไปด้วยความสุดขั้วทางความคิด แล้วก็ความเชื่อที่มันปะทะกันอย่างรุนแรงเลย
คือสังคมในยุคนั้นเนี่ยนะครับ มันแบ่งเป็นสองขั้วที่แบบโอ้โหต่างกันสุดๆเลย ด้านหนึ่งเนี่ยคือกลุ่มที่หมกมุ่นอยู่กับความมั่งคั่ง อำนาจ พิธีกรรมใหญ่โตอลังการ ทุกอย่างอยู่ภายใต้ระบบวรรณะที่กดทับผู้คน แต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นเหล่านักพรตที่ปฏิเสธโลกทุกอย่างเลยครับ หันไปทรมานร่างกายตัวเองแบบสุดขั้วเพื่อหวังว่าจะได้หลุดพ้น
แล้วท่ามกลางโลกที่มันสุดโต่งแบบนี้แหละครับ เรื่องราวของเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้เริ่มต้นขึ้น พร้อมกับคำถามที่มันสำคัญมากๆ ที่ก้องอยู่ในใจของพระองค์ตลอดเวลาว่า ทางออกจากความทุกข์ที่แท้จริงมันอยู่ที่ไหนกันแน่ คือต้องนึกภาพตามนะครับว่า ตลอด ยี่สิบเก้า ปีแรกของชีวิตเนี่ย เจ้าชายสิทธัตถะทรงถูกห้อมล้อมด้วยความสุขสบายทุกรูปแบบ ทุกอย่างเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะจินตนาการได้เลย พระองค์เหมือนถูกปกป้องจากโลกแห่งความจริงที่อยู่ข้างนอกกำแพงวังอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
แต่สุดท้ายแล้วกำแพงวังมันก็กั้นความจริงของชีวิตไว้ไม่ได้หรอกครับ พอได้เผชิญหน้ากับความแก่ ความเจ็บแล้วก็ความตายด้วยพระองค์เองเนี่ย ก็ทรงตระหนักในทันทีเลยว่า เออ ไอความสุขทางวัตถุทั้งหมดที่เราเคยมีมาเนี่ย พอมาเจอเรื่องพวกนี้เข้าไป มันดูไร้สาระไปเลย มันเปราะบางมาก แล้วก็ไม่ได้ให้คำตอบเรื่องความทุกข์ที่แท้จริงได้เลย
และนี่ก็คือลำดับการเดินทางของพระองค์ครับ จากจุดเริ่มต้นที่ชีวิตสุขสบายสุดๆในวัง สู่การเผชิญหน้ากับความจริงของโลก และตัดสินพระทัยออกเดินทางเพื่อหาคำตอบ ซึ่งพระองค์ก็ได้ลองมาหมดแล้วครับ ทุกหนทางที่มันสุดโต่งในยุคนั้น ไม่ว่าจะบำเพ็ญตบะทรมานตัวเองอย่างหนักหน่วง หรือการทำสมาธิจนถึงขั้นสูงสุด แต่สุดท้ายก็ทรงพบว่าทั้งสองทางนี้มันยังไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง
และจากการปฏิเสธหนทางสุดโต่งทั้งสองทางนั้นเองครับ ที่ทำให้พระองค์ได้ค้นพบเส้นทางที่ สาม ซึ่งเป็นคำตอบที่ต้องบอกว่าไม่เคยมีใครในยุคนั้นมองเห็นมาก่อนเลย
การค้นพบครั้งสำคัญนี้แหละครับ ที่เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อทางสายกลาง แต่ต้องย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่การเดินสายกลางแบบอลุ่มอล่วย หรือหาจุดกึ่งกลางระหว่างสองขั้ว แต่มันคือเส้นทางใหม่โดยสิ้นเชิงครับ เป็นวิถีแห่งความสมดุลที่อยู่ระหว่างความสุดโต่ง คือไม่ตึงเกินไปจนเป็นการทรมานตัวเอง แล้วก็ไม่หย่อนเกินไปจนหลงระเริงไปกับความสุข
แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นครับ การค้นพบนี้ไม่ได้จบลงแค่การบรรลุธรรมส่วนพระองค์ แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก นั่นคือภารกิจเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม ซึ่งดำเนินต่อเนื่องยาวนานถึง สี่สิบห้า ปีเต็มๆเลยครับ คือพุทธธรรมที่พระองค์ทรงสั่งสอนเนี่ย มันเข้าไปปฏิวัติโครงสร้างสังคมเดิมแบบถึงรากถึงโคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธระบบวรรณะ แล้วก็เปิดรับคนทุกชนชั้นอย่างเท่าเทียมกัน การให้อำนาจกับผู้หญิงด้วยการตั้งภิกษุณีสงฆ์ขึ้นมา ไปจนถึงการปฏิเสธพิธีกรรมที่มันไร้แก่นสาร และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การเลือกใช้ภาษาธรรมดาธรรมดา เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงหลักธรรมได้ ไม่ใช่แค่สำหรับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
และนี่คือพระดำรัสแรกเลยนะครับที่ตรัสกับเหล่าสาวกก่อนจะส่งออกไปประกาศคำสอน จงจาริกไปเพื่อประโยชน์และความสุขของชนเป็นอันมาก ประโยคนี้มันชัดเจนมากเลยว่า ภารกิจของพุทธธรรมเนี่ยมันมุ่งไปที่สังคม เพื่อประโยชน์สุขของผู้คนจำนวนมาก ไม่ใช่เพื่อการหลุดพ้นของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น
ดังนั้นประเด็นสำคัญก็คือ พุทธธรรมเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้เป็นหลักการที่ใครๆก็เอาไปใช้ได้ครับ ไม่ว่าสถานะจะเป็นนักบวชที่สละโลกแล้ว หรือเป็นคนธรรมดาที่ยังใช้ชีวิตอยู่ในสังคมก็ตาม ทีนี้พอเราย้อนกลับมามองโลกในยุคปัจจุบันของเราบ้าง โลกที่มันก็ยังคงเต็มไปด้วยความสุดโต่งไม่ต่างจาก สองพันหกร้อย ปีก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะในเรื่องการเมือง สังคม หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันของเราเอง คำถามที่น่าคิดมากๆก็คือ ไอ้หลักการทางสายกลางที่มันเกิดขึ้นจากบริบทในอดีตเนี่ย มันจะยังคงเป็นคำตอบสำหรับโลกที่ซับซ้อนในยุคของเราได้อยู่หรือเปล่า